สวัสดีค่ะ ท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้แม่ก็ได้รับความเมตตาจากคุณแม่นานะคะ ท่านก็ได้ให้ให้แม่นะคะ ไปที่ร้านอาหารสัตว์ แล้วก็เอาอาหารมาให้ลูกๆนะคะ กินนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ ค่ะแม่ก็เอากลับมาบ้านเรียบร้อยเลยไปซื้อมาให้ลูกๆนะคะ ค่ะ แม่ก็ซาบซึ้งใจนะคะ ในบุญคุณของคุณแม่นาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่กลับมาถึงบ้านแล้ว แม่ก็มาแกะให้ท่าน เอฟ ซี ได้ชื่นชมกันนะคะ ค่ะ แม่ก็ซาบซึ้งใจในความเมตตาของคุณแม่นามากเลยนะคะ คุณแม่นาท่านก็ได้ช่วยเด็กๆที่บ้านแม่มานะคะ ก็หลายๆครั้งมากเลยนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ที่ไม่ทอดทิ้งกัน ค่ะ นี่นะคะนำโชคเขาก็ชอบกินอาหารปาร์ตี้มิกมากเลยนะคะ เป็นขนมนะคะ ค่ะ แม่ก็พยายามเอ่อประหยัดถึงที่สุดเลยนะคะ ที่จะเก็บอาหารลูกๆไว้ให้ได้กินนานที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าแม่ก็เกรงใจท่านผู้ใหญ่ใจบุญอย่างคุณแม่นาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ว่าท่านก็ต้องเอ่อเมตตาช่วยเด็กๆมาหลายๆครั้งนะคะ ค่ะ นี่นะคะนำโชคกินใหญ่เลยนำโชคกราบขอบพระคุณคุณแม่นาลูกกราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงด้วยนะลูกนะ จ้าอ้วนกินขนมอิ่มแล้วนะคะ นอนหลับสบายเลย ถ้าไม่มีคุณแม่นานะคะ เด็กๆก็คงจะไม่ได้กินขนมแมวเลีย ขนมกรอบๆเม็ดๆอย่างนี้นะคะ แม่ก็ซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็แม่ก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามที่ท่านก็ได้เคยเอ่อเมตตาช่วยเด็กๆมานะคะ ที่ผ่านมาในหลายๆครั้งเลยนะคะ แม่ซึ้งใจจริงๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะตอบแทนท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ต่างๆเหล่านี้ยังไงนะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆกินขนมกันอิ่มแล้วก็มาเล่นมานอนเล่นกันนะคะ อันนี้แม่ค่ะ แม่ก็ถ่ายไว้ตอนบ่ายนะคะ อ้วนก็กินน้ำเก่งมาก อ้วน อ้วนกราบขอบพระคุณคุณแม่นา คุณแม่เกียงก่อนลูกนะ อ้วนกินน้ำแพบๆๆๆเลยค่ะ กินเก่งมาก แม่ก็สัญญาว่าแม่ก็จะดูแลลูกๆให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ